สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนไฟหน้าให้ลุงเบี้ยนนะครับ ของเดิมมันมาหน้าเลนเนี่ยค่อนข้างหมองนะครับ แล้วก็มีจุดขาวๆ คือมันละลายจากความร้อนของไฟหรี่ รวมถึงขอบๆเนี่ย ปกติมันจะมีซีลยางหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ผมก็เลยใช้ซิลิโคนเนี่ย ป้ายไว้เพื่อกันน้ำไม่ให้มันเข้าไปข้างในนะครับ ของใหม่ที่ผมเอามาเปลี่ยนเนี่ยผมนำมาจากรถ Isuzu KBZ นะครับ หรือตัว Faster Z ตัวก่อนมังกรทอง ตัวนี้จะเป็นมา2สีนะครับ ไฟเลี้ยวกับไฟหรี่ เรื่องขนาดความกว้างความยาวเนี่ยของผมไม่ได้ใส่ในกันชนเดิมนะครับ ตรงนี้เลยไม่ติดปัญหาอะไร ส่วนใครที่ใส่ในกันชนเดิมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเนี่ยก็ต้องเช็คด้วยว่ามันจะสามารถใส่เบ้าเดิมได้หรือเปล่านะครับ ลองถอดออกมาดูข้างในเนี่ย มันจะมีประเก็นยางมาให้ด้วย ตรงนี้เนี่ยเวลาเราประกอบฝาหน้าเลนเข้าไปแล้วเนี่ย เวลาเราเอาไปลุยหรือว่าล้างรถเนี่ย น้ำก็จะไม่เข้าไปข้างในนะครับ ของเดิมเนี่ยตอนที่มันไม่มีซีลเนี่ย ผมเคยไปลุยมา ตอนกลับมาเนี่ยโคลนเต็มหน้าไฟเลยนะครับ ตอนซื้อมามันก็จะมีหลอดไฟกับขั้วไฟมาให้พร้อมเลยนะครับ เริ่มต้นผมสลับขั้วไฟเพื่อให้สายไฟของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยมันเป็นสีเขียว ของที่มันมาเนี่ยมันจะเป็นสีเหลือง ส่วนไฟสีเขียวก็คือของไฟหรี่ สายไฟติดรถเนี่ย ตัวไฟเลี้ยวมันจะเป็นสีเขียวนะครับ เวลาต่อเราจะได้ไม่งง ก็ถอดไม่ยากนะครับ ดึงออกมาได้เลย ทางด้านหน้า ถอดหลอดไฟแล้วก็ดึงขั้วออกมาได้เลยสลับกัน อันนี้เป็นขั้วเดิมของติดรถนะครับ แล้วก็มาลงกราวตรงจุดนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยขั้วมันเสียหายไปแล้ว จุดลงกาวก็เหมือนกันนะครับ ที่ตัวถัง หลังจากนั้นก็บัดกรีต่อสายไฟใส่ท่อหดให้เรียบร้อย ตอนนี้คือลองก่อนนะครับว่ามันโอเคหรือเปล่า ก็ใช้งานได้นะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวติดปกติ อันนี้คือจุดยึดนะครับ ผมเจาะตัวตรงโครงรถ รูบนเนี่ยผมเคยติดตั้งมาแล้ว ตอนที่ไม่ได้ใส่กันชนหน้านะครับ หลังจากติดตั้งแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ พอดีร่องเลย หลังจากนั้นก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ลองดู โอเค ติดปกตินะครับ สวยงาม ไฟสว่างกว่าเดิมด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ คลิปนี้สั้นๆ ของใครไฟหน้าเก่าก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ เพื่อความสดใสของใบหน้า สำหรับคลิปหน้าจะทำอะไรต่อไปก็ติดตามได้นะครับ สวัสดีครับ